คุณผู้ชมคะ ตอนนี้บีก็ได้อยู่ที่สนามของมหาวิทยาลัยสงขลาศรีนครินทร์ ส่วนทางด้านหลังของบีนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศของการฝึกซ้อมของทัพนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความพร้อมกันดีกว่านะคะ ว่านักเตะนั้นมีความพร้อมแค่ไหนก่อนสู้ศึกเย็นวันนี้ค่ะ สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ทีมอันดับที่สองของตาราง ได้ลงทำการฝึกซ้อมกันที่สนามมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ ก่อนสู้ศึกการแข่งขันโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม กับการมาเยือนสโมสรสงขลายูไนเต็ด ทีมอันดับที่หกของตารางค่ะ ขณะที่การฝึกซ้อมภายในทีมนั้นเป็นไปด้วยบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เพราะเนื่องจากสภาพอากาศของฝนที่ตกลงมาตลอดการฝึกซ้อม ทำให้นักเตะซ้อมได้ไม่เต็มที่นัก ทางด้านดัชกรทองเหลากล่าวว่านักเตะทุกคนมีความพร้อมก่อนลงทำการแข่งขัน และจะเก็บสามแต้มไปฝากแฟนเมืองทองยูไนเต็ดอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับทีมทีมเราที่เดินทางมาจากกรุงเทพก็ทุกคนก็ไม่ได้เล่นลีกมาเกือบเดือนแล้วเราหยุดเว้นว่างไปช่วงหนึ่งนักเตะทุกคนมีความกระหายที่อยากจะเล่นอยากจะเก็บชัยชนะอยากจะเก็บสามแต้มให้ได้เร็วที่สุด มีความมั่นใจแค่ไหนครับก็คือสิ่งหนึ่งที่นึงที่เราต้องทำคือเราต้องมีความมุ่งมั่นให้เหมือนเดิมแล้วก็มากกว่าเดิมด้วยเราได้มีการเปลี่ยนแปลง เรื่องเรื่องโค้ชเองก็ระบบเองก็ยังก็ยังใหม่อยู่ก็หวังว่า เกมวันพรุ่งนี้จะเข้าข้างเราแล้วก็โชคทุกอย่างจะเข้าข้างเราก็หวังว่าทุกคนจะ support เราแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านน่าจะส่งแรงเชียร์มามา ให้พวกเราเก็บสามแต้มออกจากสนามของสงขลาได้ครับ
ครับก็ ส่วนตัวคิดว่าพร้อมครับก็ ผมว่า มันเมืองทองก็เพิ่งเปลี่ยนโค้ชมาอะไรเงี้ยครับก็ ผู้เล่นทุกคนก็พยายามพิสูจน์เพื่อที่ จะรักษาตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวแรกไว้อะไรเงี้ยพวกตัวสำรองก็อาจจะมีโอกาสมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ <laughs> ผมเชื่อว่ามาเยือนสงขลาอะไรเงี้ยครับแล้ว มันมันเป็นเกมที่ไม่ง่ายแน่นอนรวมทั้งสภาพสนามแฟนบอลอะไรเงี้ยครับ ก็หวังว่าจะมีสามแต้มกลับออกไป
ทางด้านกวินธรรมสัจจานันท์ก็ได้ร่วมลงทำการฝึกซ้อมก่อนทำการแข่งขันเช่นกัน แต่ในขณะฝึกซ้อมนั้นก็ได้เกิดอาการบาดเจ็บ ทำให้เจ้าตัวต้องเสียโอกาสในการลงทำการแข่งขันในเกมนี้ค่ะ
ครับก็อ่า ก่อนหน้านี้ที่ไปอุ่นเครื่องที่อยุธยามาก็ ก็เหมือนเหมือน อ่ากล้ามเนื้อแฮมสตริงมันมันกระตุกนิดหน่อยครับผมแล้วก็คือก็ตอนแรกก็พักมาไม่กี่วันแล้วลองมาซ้อมดูแล้วก็วันนี้ล่าสุดก็ ก็ยังมีอาการอยู่ก็เลยคิดว่าอ่าเกมกับสงขลาในแมตช์วันเสาร์นี้คงจะคงจะพักไว้ก่อนครับผม คือก็อยากจะ ให้แฟนๆ เอส ซี จี เมืองทองทุกคนที่ที่มาหรือหรือจะเชียร์อยู่ทางบ้านก็ดีก็ช่วยกันส่งกำลังใจมามาให้กับพวกเราครับผมพวกเราทำเต็มที่แน่นอนแล้วก็ อ่าส่วนอาการบาดเจ็บของผมก็ผมพยายามจะรักษาตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามทำให้ตัวเองแข็งแรงที่สุดเพื่อจะกลับมาลงเล่นให้กับกับเมืองทองอีกครั้งหนึ่งให้เร็วที่สุดครับผม
การเปิดคลินิกสอนทักษะฟุตบอลให้กับเด็กเยาวชนไทยในครั้งนี้นำโดยโค้ชพลชมชื่น ผู้ฝึกสอนสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด พร้อมด้วยมงคลน้ำนวดนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเช่นกันค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีเด็กเยาวชนไทยที่สนใจในการเล่นฟุตบอลเข้าร่วมมากกว่า สองร้อย คน เพื่อฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลอย่างถูกวิธีค่ะ ทางด้านโค้ชพลชมชื่นกล่าวว่าเด็กเยาวชนไทยเหล่านี้สามารถพัฒนาทักษะก้าวไปสู่การเป็นนักเตะอาชีพต่อไปได้
ก็ต้องบอกว่าโครงการดีๆของเมืองทองยูไนเต็ดร่วมกับทาง เอส ซี จี เมืองทองนะครับ เอส ซี จี นะครับซึ่งเห็นแล้วว่าเด็กต้องบอกว่าต่างจังหวัดเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้รับการฝึก อย่างถูกต้องเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสที่ดีของน้องนะครับเห็นหลายๆคนมีความตั้งใจนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดเยาวชนเนี่ยมีความตั้งใจแล้วเริ่มการมีโอกาสได้รับการฝึกอย่างถูกต้องเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยผมว่าการการที่เขาจะมีโอกาสในการที่จะต่อยอดไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตนะครับสร้างกระแสเรื่องของฟุตบอลแล้วก็ <coughs> สามารถที่จะนำไปสู่ของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้น้องๆหลายคนมีความตั้งใจมีทักษะที่ดีแต่จริงๆว่าน้องจะมีโอกาส ได้รับการฝึกอย่างนี้อย่างถูกต้องแล้วก็สม่ำเสมอแล้วก็เรียกว่าตลอดหรือเปล่าฉะนั้นสำคัญมากก็คือการเปิดโอกาสให้ตัวเอง นะครับไปได้รับการฝึกที่ถูกต้องครับ
หลังจากการฝึกสอนทักษะฟุตบอลเสร็จแล้ว เด็กเยาวชนไทยยังได้ร่วม Meet and Greet กับนักเตะดังๆของเมืองทอง ที่มีดีกรีถึงนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างกวิน ธรรมสัจจานันท์ และดัสกรทองเหลาอีกด้วยค่ะ สาลินีอินทโนถ่ายภาพ วราพรเหลืองสวัสดิ์ รายงานจากจังหวัดสงขลาค่ะ